ใหม่ดาวิกาอวดลุคหรูสวมชุดเดรสโชว์หน้าท้อง เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยสุดฮอตแห่งยุคสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่หวานใจของนักแสดงหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์นับวันยิ่งสวยแซ่บขึ้นหนักมากๆเลยทีเดียว แถมเธอนั้นก็มีหุ่นที่เป๊ะปังมากอีกด้วย จนทำให้สาวๆหลายคนแอบอิจฉาในการดูแลตัวเองดีของเธอแม้ว่าก่อนหน้านี้ สาวใหม่เคยมีรูปร่างที่อวบอั่นก็ตาม ปัจจุบันคือหุ่นดีมากจริงๆ แต่ก็ไม่วายโดนชาวเน็ตบางคนวิจารณ์หาว่าเธอนั้นคลั่งผอมมากเกินไป แต่สาวใหม่ก็เคยเปิดเผยว่าไม่ได้คลั่งผอมและไม่ได้เป็นโรคกระเพาะ เธอหันมาออกกำลังกายอย่างหนักสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกอย่างเลย ไม่แปลกใจที่หวานใจอย่างหนุ่มเต๋อถึงได้ทั้งรักทั้งหลงสาวใหม่หนักมาก เวลาที่อีกฝ่ายไปทำงานก็มักจะตามไปดูแลและนั่งเฝ้าอยู่ตลอดเลย ซึ่งถ้าใครที่ได้ติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวใหม่ ก็จะเห็นเธอออกมาโพสต์ภาพตัวเองในลุคต่างๆ ที่เผยให้เห็นถึงหุ่นเป๊ะปัง จนทำเอาหนุ่มๆใจละลายไปตามๆกัน ไม่อยากเลื่อนผ่านกันเลยทีเดียว ล่าสุดสาวใหม่สร้างความฮือฮาหนักมากเมื่อปรากฏตัวรับรางวัล ฮาวีว่าอวอร์ด ซึ่งเธอมาในลุคสุดหรูหราเดรสสีดำ รัดรูปโชว์หน้าท้องแบนราบอวดซิกแพคทำเอาหลายๆคนสะดุดตาตรง เอล เอส ที่มองมุมไหนก็เป๊ะปัง จนสาวๆหลายๆคนแอบอิจฉากันหนักมาก แห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว